ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายชีสไตล์ประจำวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้ อะไรยังไงช่องการถ่ายทอดสดทัพช้างศึกทีมชาติไทย พบทีมชาติฟิลิปปินส์ในวันพรุ่งนี้ โดยกันนี้ส่งแรงใจแรงเชียร์ทัพช้างศึกในการลุ้นแชมป์ในรอบ เจ็ด ปี ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมเวลา ยี่สิบ นาฬิกา งานนี้มาสดาอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมที่จะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทย ล่าแชมป์ฟุตบอลคิงคัพ สองพันยี่สิบสี่ ณ สนามกีฬาตินสุรนนท์จังหวัดสงขลา ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ ตุลาคม โดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยพบกับทางด้านของฝั่งทีมชาติฟิลิปปินส์ในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคมเวลา ยี่สิบ นาฬิกา ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง โดยคู่แรกซีเรีย ทีมแกร่งจากตะวันออกกลางจะพบกับทาจิกิสถาน ทีมแกร่งของเอเชียกลางในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิก คิงคัพกลับมาแล้ว เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ สงครามสมุทรเปิดเผยถึงการเข้าแคมป์ฝึกซ้อมกับช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ปี ฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนตุลาคม ความเคลื่อนไหวล่าสุดของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ภายใต้การคุมทีมของทากายุกิ นิชิกายะ ลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องณพระราชประชาสปอร์ตโซเร่ปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา โดยในการฝึกซ้อมครั้งนี้มีนาวาอากาศเอกปิยพงษ์ผิวอ่อน สภากรรมการและก็โฆษกสมาคม เดินทางมาร่วมชมการฝึกซ้อมในครั้งนี้ด้วย โดยทางด้านของทากายุกิ นิชิกายะนะฮะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ได้แบ่งโปรแกรมฝึกซ้อมออกเป็น สอง ช่วง คือช่วงเช้าและก็ช่วงเย็น โดยช่วงเย็นนั้นเน้นไปที่การใส่แท็กติกเกมรุก และก็เกมรับ ก่อนจะปิดท้ายด้วยการแบ่งทีมจำลองการแข่งขันจริง ใช้เวลาฝึกซ้อม หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที โดยก่อนการฝึกซ้อมสงครามสมุทรน้ำผึ้งนะฮะ กองกลางจากโปลิศเทโร เอฟซี ได้กล่าวบอกว่าผมนั้นรู้สึกดีใจที่มีชื่อติดทีมชาติไทย หลังจากนี้ก็จะพยายามทำความรู้จักกับโค้ช รวมถึงเรื่องของแท็กติกและก็วัฒนธรรมของทีมในครั้งนี้ ตอนนี้ร่างกายของผมมีอาการบาดเจ็บอยู่นิดหน่อย แต่ก็พยายามจะซ้อมกับทีมให้จงได้เร็วที่สุด บรรยากาศในทีมนั้นถือว่าดีเป็นอย่างมากครับ เพราะมีทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่ แต่ทุกคนก็ปรับตัวเข้าหากันได้ดีครับ สำหรับการเตรียมทีมของทีมชาติไทย ชุด ยู ยี่สิบสาม ปีเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกรวมไปถึงฟุตบอลชายมหกรรมกีฬาซีเกม สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ซึ่งจัดขึ้นในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้ เป็นแต่ว่าเตรียมตัวกันตั้งแต่เนิ่นๆนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องมีอะไรที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ฝากไปให้กำลังใจและร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ แตงโม ลีซอ เผยก่อนชมทีมชาติไทยลุยศึกคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบ นะ โดยสองกูรูวงการฟุตบอลไทยแตงโมกับลีซอนะฮะ เปิดเผยก่อนที่ทีมชาติไทยจะประเดิมบูคิงคัพนัดแรกดวลฟิลิปปินส์มั่นใจผ่านไปได้ ความเคลื่อนไหวก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบ ประจำปี หกเจ็ด ที่ครั้งนี้ยกพลล่องใต้มาจัดการแข่งขันที่จังหวัดสงขลาณสนามกีฬาตินสุรนนท์ป่าสนามประวัติศาสตร์ที่ทีมชาติไทยเคยมาเตะฟุตบอลเอเชียนเกมในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด มาแล้ว โดยแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อนได้เปิดเผยถึงศึกคิงคัพในครั้งนี้บอกว่า โดยทางด้านของคิงคัพเนี่ยมาเล่นที่ภาคใต้ดีมากเลยครับ ผมมีประสบการณ์ที่ดีที่สงขลาด้วย ยิ่งสนามตินแล้วก็มีแฟนบอลกันเยอะมาก ยิ่งทำให้นักเตะเนี่ยมีกำลังใจในการเล่นมากเลยครับ ก็อยากจะเชิญชวนแฟนบอลให้ตามมาให้กำลังใจนักเตะของเรากันเยอะๆนะครับส่วนด้านลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยได้กล่าวบอกว่า ผมมั่นใจนะว่าแมตช์แรกเราจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนครับ ส่วนแมตช์ที่สองซีเรียหรือว่าทาจิ เชื่อได้เลยนะว่าเราก็มีโอกาสชนะได้ครับ ผมเคยเจอมากับทั้งสองทีมแล้ว เราสู้ได้ทั้งคู่เลยนะ เชื่อว่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่ไทยเรานั้นจะได้คว้าแชมป์ในครั้งแรกในครั้งนี้ หลังจากที่ไม่ได้แชมป์มาแล้วหลายปี และก็มาได้แชมป์ต่อหน้าแฟนบอลชาวใต้ด้วย ก็อยากจะให้ใครที่สะดวกก็อยากจะให้มาเชียร์ที่สนามครับ นานๆฟุตบอลไทยจะมาทางโซนใต้ในครั้งนี้ ฝากเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬากันด้วยสำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบ ไม่ต่อไปนี้ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ทีมชาติซีเรียพบทีมชาติทาจิกิสถาน เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามตินสุรนนท์ ทีมชาติไทยพบทีมชาติฟิลิปปินส์เวลา ยี่สิบนาฬิกา ณ สนามตินสุรนนท์ ผู้ชนะจะผ่านเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศและก็ชิงชนะเลิศ วันที่ สิบสี่ ตุลาคม ส่วนผู้แพ้จะแข่งขันนัดชิงอันดับที่ สาม วันเดียวกัน โดยมีกำหนดการดังต่อไปนี้ รอบชิงชนะเลิศอันดับ สาม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ส่วนรอบชิงชนะเลิศเวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะฮะที่สนามติน โดยทุกนัดถ่ายทอดสดทีมชาติไทยช่อง เอช ดี สามสิบสอง กับไทยรัฐทีวี และก็ Facebook YouTube ช้างศึก Official นะ แฟนบอลไทยสามารถซื้อได้บัตรเข้าชมได้ที่เว็บไซต์ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม นะฮะ และก็จุดจำหน่ายไทยทิคเก็ตเมเจอร์สาขาหลัก สิบเอ็ด สาขา ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันแข่งขันในตัวเมืองจังหวัดสงขลาเลยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเจ้าเจมเผยปรับตัวกับทีมได้แล้วมั่นใจช้างศึกดีพอจะซิลแชมป์คิงคัพในครั้งนี้ โดยแบ็กซ้ายทีมชาติไทยได้เปิดเผยความรู้สึกการการติดทีมชาติชุดใหญ่ช่วยสู้ศึกคิงคัพที่สงขลาซึ่งอภิสิทธิ์โสรดาแบ็กซ้ายที่เพิ่งมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกเปิดเผยความรู้สึกที่รู้ดีนะว่าติดทีมชาติไทยก็ตื่นเต้น และก็ดีใจครับบรรยากาศในแคมป์ตอนนี้เริ่มปรับตัวได้แล้วและก็มีความดุดันและก็คุ้นชินกับเพื่อนๆในทีมมากขึ้นครับการที่ไม่มีชื่อของธีราทรบุญมาทันพี่อุ้มที่อายุมากขึ้นต้องมีผลัดเปลี่ยนกันอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติของฟุตบอลแต่ณตอนนี้เราต้องมองที่ปัจจุบันและพยายามทำผลงานให้เต็มที่ส่วนตัวมีความมั่นใจมากครับว่าทีมชาติไทยจะคว้าแชมป์คิงคัพมาครองได้เพราะตัวนักเตะทุกคนนั้น มีความคุ้นเคยกับโค้ชอิชิอิและเข้าใจแท็กติกเป็นอย่างดีโดยการทำงานของโค้ชอิชิอิผมนั้นยังเรียนรู้ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้น่าจะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนอื่นบางคนอาจจะมีความคุ้นชินมากกว่าโดยฟิลิปปินส์เองคู่แข่งของเรานั้น ได้มีการประชุมกันไปบ้างแล้วและก็ได้สเกลไปบ้างแล้วแต่ขอ เก็บเป็นรายละเอียดซะหน่อยและก็ไปทำงานในสนามผมเนี่ยเคยมาเยือนภาคใต้ครั้งหนึ่งและก็บรรยากาศดีครับแฟนบอลที่จังหวัดนี้คลั่งไคล้ฟุตบอลเป็นอย่างมากอยากจะให้เข้ามาเชียร์กันเยอะๆนะสำหรับทางด้านของผลการประกบคู่ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบ รอบรองชนะเลิศจะจัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมคู่แรกเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีส่วนคู่ที่สองเวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปก็ฝากไปให้กำลังใจกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงหลายคนรู้จักชัดชัย เดาโค้ชคนใหม่ บี จี ปทุมเผยสาเหตุที่ไม่ไปเมืองทองแม้จะมีข้อเสนอมาก็ตามทีหลายๆคนรู้จักอย่างแน่นอนฉัตรชัยบุตรพรหมเดาว่าโค้ชคนใหม่ของ บี จี ปทุมจะเป็นคนคนนี้และก็จะเป็นคนที่เข้ามาแทนที่มาโกโตะเทกุนาบุริพร้อมเผยสาเหตุที่ไม่ไปเมืองทองแม้ว่ามีข้อเสนอเข้ามาโดยกันนี้ต้องบอกเลยว่าหลายคนรู้จักอย่างแน่นอนครับเมื่อทางด้านของบอยฉัตรชัยบุตรพรหมนายทวารสัญญาเช่าของต่อพิฆาตพีทีประจวบ เอฟ ซี ออกมาคาดเดาโค้ชคนใหม่เดอะรับปิด บี จี ปทุมที่จะเข้ามาแทนที่มาโกโตะเทกุนามุริเทรนเนอร์ชาวญี่ปุ่นที่เพิ่งจะแยกทางรอบสองกับทีมพร้อมเผยสาเหตุที่ไม่ไปกิเลนผยองเมืองทองแม้จะมีข้อเสนอเข้ามาก็ตามทีโดยทางนี้บอยฉัตรชัยบุตรพรหมได้ออกมากล่าวบอกว่าถ้าถามว่าใครจะมาแท่นแทนที่เทกุ มาโกโตะเทกุนาบุรินั้นตอบตามตรงไม่รู้นะถ้าจะให้เดาเนี่ยคิดว่ามาริโอหรือมาริโอยูลอสกี้หรือเปล่าไหมผมขอตอบฐานะแฟนคลับคนหนึ่งเท่านั้นถ้าถามว่าเหมาะสมกับ บี จี ปทุมไหมมองว่าทุกคนที่มาเป็นโค้ชก็เหมาะสมทั้งนั้นแต่ปัญหาคือจะดึงศักยภาพนักเตะที่มีทั้งหมดนั้นออกมาได้ยังไงให้กับทางทีมได้ประโยชน์มากกว่าตอนนี้ผมยังคงมีสัญญากับ บี จี ปทุมอีกสามปีผมอยู่ด้วยกันกับทีมมาตั้งแต่ตอนที่ล้มเหลวด้วยอ่าด้วยกันเลยนะฮะผมต้องขอยอมรับเลยนะว่าในช่วงหลังเนี่ยมีฟอร์มหลุดไปบ้างนะแต่พอทีมได้สรานนท์อนุอินเข้ามาแล้วผมก็อยากจะให้น้องได้ไปเล่นเลยนะฮะไม่อยากจะไปกักตำแหน่ง ของผมและตามจริงๆแล้วเนี่ยเมืองทองก็เคยยื่นซื้อตัวผมมาด้วยแต่ผมเลือกที่จะอยู่กับ บี จี ปทุมต่อไปแต่ตอนที่มีดีลติดต่อเข้ามามุมมองส่วนตัวของผมการเข้าไปในทีมไหนผมชอบเข้าไปสร้างประวัติศาสตร์ตอนที่ผมเลือกอยู่กับ บี จี ปทุมต่อมาทีมตกชั้นไปสู่ไทยลีกสองตอนนั้นผมคิดในใจเลยว่าแค่ปีเดียวยังไงทีมก็ขึ้นชั้นอย่างแน่นอนและคุณประวินเองก็เดินมาขอบคุณผมที่ย้ายมาอยู่กับ บี จี ปทุมด้วยกันในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ทางด้านของบอยฉัตรชัยก็เดานะว่ามาริโอยูรอฟสกี้หรือเปล่านะฮะแต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าใครจะได้มาคุม พี จี ประชุมต่อไปต่อจากทางด้านของเทกุนาบุริในครั้งนี้และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายอิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ